ตอนนี้พลอยู่กับเชฟไพรัตน์อริยศรีวัฒนานะครับหรือเชฟอ้วนครับเชฟสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณพลครับ
สวัสดีครับชื่อ
เมนูแรกสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นทรายาออร์แกนิคสลัดนะครับตรงนี้ก็
ดูส่วนประกอบก็น่าทานละ
ในส่วนผสม นะครับก็จะเป็น
ฮะ
mix สลัดแปรต่างๆไม่ว่าจะเป็น red coral เป็น banana เป็น romaine แล้วก็จะเป็นผักอย่างอื่นก็ได้นะครับเท่าที่จะสามารถหาได้ไม่ว่าจะเป็น snow pea ต้นเล็กๆใช้ได้หมดเลยครับผักทุกอย่าง
อือฮึ อือฮึ ก็คืออะไรก็ได้เป็นพวก green vegetable หาได้หมดนะครับ
ใช่ครับผม ครับแล้วก็ส่วนผสมของตัว
ครับ
dressing ก็จะมีเป็นพริกไทยดำนะครับตัวนี้
ฮะ ครับ
นะครับแล้วก็เป็น sea salt หอมใหญ่กับกระเทียมน้ำมันมะกอก extra virgin ส้มโอนะครับแล้วก็จะมีแอปเปิลเขียวนะครับแล้วก็แอปเปิลแดงแล้วก็เป็นถั่วพีแกน
ฮะ
มะเขือเทศนะครับตรงนี้
ครับ
เริ่มแรกแล้วครับเราก็จะเอาน้ำมันมะกอกนะครับ
โอเค
ใส่ลงไปที่ คลุกสลัดใช่เป็น
mixing bowl นะฮะ
mixing bowl นะครับแล้วก็ตามด้วย
ครับ
กระเทียมกับหอมใหญ่ครับ
ครับประมาณ1ช้อนชานะครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือกะเอาได้นะครับแล้วแต่ความชอบส่วนตัวใช่ไหมครับเชฟ
นะครับ ครับ แล้วก็ทำการ
คลุกเคล้าให้เท่าๆเข้าๆกัน
ครับ เพื่อที่จะให้เกิดกลิ่นหอม
ครับผม
แล้วก็ชวนให้รับประทานมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้
เหมือนอาหารไทยเลยนะครับที่เขาต้องไปตำไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
แบบว่าให้น้ำมันมันออกมาตรงนี้ก็เช่นเดียวกับพวกกระเทียมหรืออะไรพวกนี้นะฮะก็หอมโอเค
ครับผม ครับ ครับ แล้วก็ พอแล้วนะครับ
อยู่ตรงนี้ก็ได้กลิ่นครับหอมครับ
พอขึ้นนะครับได้กลิ่นขึ้นมาแล้วนะครับพอได้กลิ่นขึ้นมาเสร็จแล้วปุ๊บ
หอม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 กลิ่นกระเทียม
ครับ เราก็ปรุงรสชาติครับ
แล้ว olive oil ก็หอมมากก็ใส่เกลือ
เกลือพริกไทยครับ
นะครับ
ชอบเค็มมากแล้วก็ใส่มากได้ครับ
อันนี้เราใส่ทีละนิดนะครับทีละนิด
ทีละนิดนะครับแล้วก็ปรุงครับผม
ฮะ
แล้วก็พริกไทยใครชอบมากก็
ครับ
ใส่เยอะได้เลยครับตรงนี้แต่ว่าเรื่องของเกลือขอเน้นนิดนึงครับอย่าให้เค็มมากจนเกินไปนะครับตรงนี้
ครับ คือส่วนมากเกลือนี่เป็นของที่แก้รสยากครับ
ใช่ครับผม
นะครับ
แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศครับ
มะเขือเทศอันนี้ต้องบรันช์ก่อนเลยไหมครับหรือว่าใช้สดๆเลยใช้สดๆเลยนะครับแต่ไม่เอาไส้ด้านใน
ครับ อันนี้ใช้สดเลยครับตัวนี้ ใช่ครับผม ครับผมไม่เอาไส้ด้านในครับ
นะครับ ไส้ด้านในมันจะทำให้น้ำเยอะใช่ไหมฮะแล้วเราก็หั่นเป็นเต๋าลูกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ใช่ครับครับ ใช่ครับผม ครับและหลังจากนั้นเมื่อได้เสร็จแล้วเราก็ตามด้วย
สีสันสวยมาก
ถั่วปีแกนครับ
อันนี้พีแคน
ครับ
อันนี้เราต้องโรสมาก่อนไหมครับ
ครับตัวนี้ เราใช้สดเลยครับตรงนี้
หรือใช้ได้เลยใช้สดได้เลยนะครับ
ใช่ครับถ้าเป็น concept เพื่อสุขภาพจริงแล้วก็เราก็จะไม่ค่อยอาจจะอบหรือว่าจะทำให้เหลืองสักเท่าไหร่ก็คือจะทานสดๆอย่างนั้นได้เลยครับตรงนี้
ทานสดได้เลยนะครับ
ครับผม ครับหลังจากที่เมื่อคลุกไปแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ใส่
น้ำสลัดดูน่าทานมากๆขอบอกนะครับ
แอปเปิลเขียวแอปเปิลแดง
โอเค แอปเปิลเวลาที่ว่าเราตัดไว้ก่อนที่เราจะใช้เราเชฟเราต้องทำให้มันไม่ดำเราต้องไปแช่น้ำอะไรพวกนี้ก่อนใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ครับ ก็จะมีน้ำเกลือนะครับแล้วก็น้ำมะนาวซึ่งเราสามารถใส่ได้เลยครับใช่ดีที่สุดก็คือว่าหั่นแล้วใส่เลยจะดีที่สุดเลยครับใช่ครับ
น้ำเกลือน้ำมะนาวก็ได้ ครับ หั่นแล้วใส่เลย ครับไม่ต้องไปแช่อะไรให้เสียรสนะครับเพราะว่าเวลาลงไปโดนน้ำมันมะกอกมันก็ไม่ดำแล้ว
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็สุดท้ายแล้วก็เอามาใส่ผักสลัด
นะฮะ ครับ
แต่ว่าไอตอนที่ คลุกสลัดตอนนี้แล้วเนี่ย
ต้องเบาๆแล้ว
ขอให้เราเบามือนิดนึงครับผม
ครับ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยว
เขาเรียกว่าอะไรนะครับตะล่อมต้องแบบว่า
ใช่ครับ
นะฮะผักมันจะยุบใช่ไหมฮะ
เพราะเดี๋ยว ใช่ครับแล้วก็ผักมันก็จะเหี่ยวไม่น่าทานนะครับตรงนี้
ครับ
เราก็ ตักใส่จานที่ตักไปได้เลยครับตรงนี้
ครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นพอดีหนึ่งคนทาน
ใช่ครับผม
นะครับก็เป็น serving
ครับผม
เล็กๆเวลาถ้าเกิดสมมติเรามีปาร์ตี้เราจะทำ
ครับ
ไว้เยอะๆอย่างเงี้ยครับเชฟ
ครับผม
มันจะทำให้เหี่ยวหรืออะไรง่ายไหมครับเราควรจะแยก dressing ให้เขาผสมเองนะฮะหรือว่ายังไงครับ
ครับ ตัวนี้เราต้องแยกให้เขาผสมเองเลยครับตรงนี้
เราก็อาจจะทำไว้เฉพาะน้ำ dressing ของเราตอนแรกที่ถึงขั้นตอนใส่ถั่วแล้วหยุดแล้วตรงผักเนี่ยเราให้เขาหยิบมาคลุกเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่เลยครับตรงนี้มี mixing bowl ให้เขาได้เอาไว้คลุกได้เลยตรงนี้
ก็สนุกสนานหรือว่าเป็นปาร์ตี้ได้เลยจัดปาร์ตี้ได้เลย
ครับ หลังจากที่เสร็จแล้วเราก็
น้องส้มโอครับ
เพิ่มรสชาติให้มันนุ่มนวลขึ้นนะครับตรงนี้เราก็จะโรยด้วยส้มโอ
ฮะ ครับ มาแต่งตอนหลัง
ครับผม
เท่านั้นเองนะฮะ
ครับ
น่าทานมากๆนะครับเอาละครับแล้วนี่ก็เป็นหน้าตาของออร์แกนิคสลัดของเรานะครับเสร็จไปแล้ว1จานนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเชฟไพรัตน์หรือเชฟอ้วนมากๆนะครับ
ครับ
ที่มาให้ความรู้ให้เกร็ดอะไรเล็กๆน้อยๆมากมายเลยนะครับ